เจริญธรรมสำนึกดีครับ ขอเชิญชมข่าวจากบวรสีมาอโศกครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บอกเล่าข่าวอโศก จากบวรสีมาอโศก ระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 เมษายน 2564 มีทั้งหมด 4 ข่าว
ข่าวที่ 1 กิจกรรมฟังธรรมวันเสาร์ วันเสาร์ที่ 17 เมษายน 2564 มีกิจกรรมเข้าวัดฟังธรรมวันเสาร์ท่านสมณะทั้ง 6 รูปได้แสดงธรรมให้กับพวกเราชาวชุมชนและญาติธรรมได้ฟังกัน ส่วนในภาคบ่ายยังมีการย่อยธรรมะจากท่านอาจารย์เฉลียวตั้งแต่เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่าย 2เป็นประจำ ส่วนภาคค่ำท่านสมณะดินทองนครวโรพาญาติธรรมรับชมรายการทุกๆวันตั้งแต่รายการพุทธศาสนาตามภูมิ ซึ่งถ่ายทอดสดมาจากบวรราชธานีอโศกจังหวัดอุบลราชธานีตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม สารธรรมที่ประทับใจ การเพ่งโทษผู้อื่น อาสวะเจริญยิ่ง สิกขมาศรื่นฟ้านาวาบุญนิยม ควรทำตัวเองให้เป็นอรหันต์ก่อน แล้วค่อยไปโปรดผู้อื่น สมณะมือมั่นปูรณกโล ทำการนำคำตอบของพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ที่ตอบคำถามในงานปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธครั้งที่ 44 ออกมาอีกครั้งหนึ่ง กิจกรรมการบำเพ็ญคุณภายในบวรสีมาอโศกในช่วงปิดวัดรอบ 3 วันอังคารที่ 20 เมษายน 2564 มีการให้บริการตัดผมให้กับชาวชุมชนฝ่ายชายโดยครูตุ่งฟ้าปลื้ม และตัดผมให้กับยายๆแม่ๆโดยคุณดาวแดนบุญและคุณช่างคม ซึ่งท่านก็มาให้บริการเป็นประจำทุกวันไม่ได้ขาดขออนุโมทนาค่ะ
ข่าวที่ 2 วันบวรพิเศษ วันจันทร์ที่ 19 เมษายน 2564 วันบวรพิเศษที่เกิดจากความประทับใจในการฟังธรรมจากพ่อครูสมณโพธิรักษ์ทางออนไลน์ของชาวอโศก ฟังธรรมแล้วเกิดอธิศีล ได้ทำงาน ได้เพื่อน ได้ทีมงาน ได้การเดินมรรคองค์แปด พร้อมกับการพัฒนาจิตวิญญาณ ดังนั้นพ่อครูจึงมีเมตตาจัดวันบวรพิเศษให้กับพวกเรา ในทุกวันอาทิตย์และวันจันทร์ รวมเดือนละ 4 ครั้ง เป็นงานปลุกเสกพุทธาเล็กๆตลอดทั้งวัน ชาวสีมาอโศกร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้า ฟังธรรมจากพ่อครูสมณโพธิลักษณ์ทางออนไลน์ ช่วงเวลา 6 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา ประทับใจในเนื้อหาสาระที่ได้รับจากการฟังธรรม เกิดปิติอิ่มเอมใจอย่างยิ่ง ในรายการภาคค่ำทีมสมณะและสิกขมาศยังนำธรรมะที่พ่อครูแสดงธรรมตอนเช้า มาย่อยให้ได้อรรถรสทางธรรมหลากหลายมากยิ่งขึ้น
ข่าวที่ 3 กิจกรรมวันบวรสีมาอโศก วันอาทิตย์ที่ 18 เมษายน 2564 ข้าวเม่า วัฒนธรรมทางอาหารที่มีความสำคัญ มีคุณค่าทางสังคมและทางจิตใจในวิถีการดำเนินชีวิตของชาวนา เราชาวบวรสีมาอโศก ช่วยกันเด็ดรวงข้าวมารวมกันทำเป็นข้าวเม่า ที่นาบ้านโป่งแดงอำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา เริ่มต้นด้วยการเลือกรวงข้าวที่แก่จัด นวดเอาเมล็ด ออกจากรวงข้าว ใส่กระด้งฝัดเมล็ดข้าว เพื่อคัดเอาเมล็ดลีบออกให้หมด คั่วด้วยไฟความร้อนสูง ประมาณ 15-20 นาที ใส่ครกตำราว 15 นาที ให้เปลือกลอกออกจากเมล็ด ฝัด คัดแยกเปลือกข้าวออก ก็จะได้ข้าวเม่าที่พร้อมรับประทาน ทั้งนิ่มและหอม รับประทานได้เลยทันที หรือนำไปคลุกกับมะพร้าว และน้ำตาลก็ได้ นอกจากนั้นยังได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ปลูกเผือก ที่สวนโป่งแดง เพื่อไว้เป็นคลังเสบียง
ร้อนไหมคะ
ของพวกเราอีกด้วย
ร้อนนิดหน่อยเนาะ
วันพุธที่ 21 เมษายน 2564 การร่วมแรงใจกันในวันบวรสีมาอโศก
หัวมันวิจารณ์ยาว
มีหลากหลายกิจกรรม คุณทองอิน
ทำงานขยะ
เก็บคัดแยกขยะที่อยู่ตามซุ้มขยะต่างๆนำมาไว้ที่สคจ.
ทำงานขยะไปด่าคนเก่ง
ทีมงานร้านแดนรวมใจ ช่วยกันจัดสินค้า เช็คสต็อกสินค้า ในช่วงที่ปิดวัด เพื่อพัฒนาการทำงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น คุณพิมพ์และคุณเพิ่มทรัพย์ ช่วยกันเตรียมลำอ้อย เพื่อจัดการหีบน้ำอ้อย ส่วนกากนำไปทำเป็นปุ๋ยพืชสด และมีการทำ5 สอ ที่สถาบันขยะวิทยาด้วยหัวใจเป็นครั้งที่ 3 ความพิเศษในครั้งนี้ คือนอกจากช่วยกันแยกขยะเพื่อไปขาย หรือทิ้งยังได้แบ่งปันสิ่งของที่ควรนำกลับมาใช้ได้ใหม่ให้กับชาวชุมชน
หมดอายุหรือยัง
นำเอามาประยุกต์ใช้อย่างคุ้มค่า เพื่อเพิ่มคุณค่าให้สิ่งของเหล่านั้น เพิ่มความสะอาดสะอ้านให้กับสถานที่ได้น่าอยู่ยิ่งขึ้น
ข่าวที่ 4 กิจกรรมศิษย์เก่าสีมาอโศก วันที่ 18 ถึง 21 เมษายน 2564 คุณแก้วเกรดรุ่งและครอบครัว พร้อมศิษย์เก่าสีมาอโศก ได้แบ่งปันผลิตผล ที่ตนสร้างมาทั้งมะเขือเปราะ มะเขือพวง ฟักทอง พืชผักไร้สารพิษ ไว้ที่โต๊ะปันสุขหน้าบวรสีมาอโศก ให้ชาวบ้านที่เดือดร้อน หรือคนที่เดินทางผ่านมาได้หยิบไปรับประทานตามความสมัครใจ วันที่ 18 เมษายน 2564 ศิษย์เก่าสีมาอโศก คุณปอนนี่ ลูกหิน ช่วยเปลี่ยนหลอดไฟที่เสาไฟฟ้าในชุมชนสีมาอโศก วันที่ 20 เมษายน 2564 ทีมศิษย์เก่าเราลูกหลานรวมพลังกันทำอาหารที่โรงครัว ซึ่งเป็นหน้าที่อันงดงามของทุกวันอังคาร และรวมกันเกลี่ยข้าว ตากข้าวเปลือก ซึ่งเป็นผลผลิตจากบ้านนาโป่งแดง อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา ด้วยความรักความกตัญญูต่อวิถีสาธารณโภคี
สามัคคี มีเรียบร้อยงดงาม อันล้ำค่า เกิดพลังพา ความเจริญ เพลินสร้างสรรค์ เกิดความสุข สันติเบิกบาน ร่าเริงพลัน ความสำเร็จนั้น เป็นปึกแผ่น แน่นยั่งยืน
เจริญธรรมสำนึกดี พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ